ฮัลโหลโอเย่สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบเฮ้ยมาพบกับรายการ
ครับพบกับรายการ C.O.M ที
อ่ะ ซี โอเอ็มนะฮะวันนี้ผมอยู่กับคุณไม้นะ
วีนะครับ อย่าถามว่าเสียงเหมือนคนจะตายทำไมเพิ่งตื่นใช่ไหมครับ
แต่ผมไม่ได้เป็นคนถ่ายนะคุณไม้ โอเคคนเลย
ก็เลยครับไปเลยครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่น พี บี กันตัวผมเพิ่ง
หลังจากที่ตัวเขาได้ปลดแบนเรียบร้อยนะครับ
อ่าเราจะได้รู้ว่า
เออ
คนโหดเป็น ไม่จริงหรอกครับ ผมไม่โหดครับ
เออ
ถามไม้ก็ได้ครับ
โอ้เชี่ยไม่อยากเปิดสกายว่ะ
ไม่โหดหรอกครับฆ่าสี่ตายหนึ่งอะ
ยังจำเมื่อกี้ได้เฮีย headshot สองรอบยังอึ้งเลย
กูไม่ได้หาอะไรเลย
เเหมือนจะอยู่แคนเดียวกันเออใช่เลย
โอ้โหจึงจึงจึง
ยิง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 
ไอ้ควายเลยโอ้โหตูดสุดยอดเลย
ขนาดใช้อักอันเนี้ย
เออน่าจะตายนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเจอโปรได้ประจานแม่งเลยนะครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคนเก่งนะแค่เหมือนกันดูดิ
ไม่ต้องกลัวเขาว่าลั่นเช้าผมใช้ผมใช้ฉายาลั่นกระสุนเร็วบวกหนึ่งของฉายาของอะไรวะของของอะไรสักอย่างนึง
ก็แม่งกากเหี้ยฟิสนาอาชาไม่ต้องหัวเรา
โอ้แล้วก็มาเล่นปืนกากกันเหมือนเดิมครับไม่มีคลิปแล้วรู้สึกว่าแปลกๆไงไม่รู้
สุดนี่ว่ะ มาถึงกูตายเลยเนี่ย
ระวังมันจะฆ่านาย
มันคุณตายที่ไหนครับ
นั่นแหละครับข้างล่างครับ ลงไปเลยไม่ต้องกลัวตาย มันจะอยู่ในบ้านนะที่เขาชอบไป
บ้านไหนวะ
แล้วจุดจุดเอแล้วมั้งฟังเสียงเอานะเขาไม่ได้ยิน บี ครับหรือ A A A มันให้สัญญาณ A มาแล้วแปลว่าอยู่ A ครับ A ป่ะ
เอครับ
ก็ระวังด้วยดิข้างหลังอ่ะนั่นนะครับมันยิงกันอยู่ไม่ต้องห่วงแก้ไปเออ
โอ้โห
โหดจุงเบยนะฮะ
ไข่พะโล้แม่อร่อยจุงเบย
ไม่ได้โหดหรอกครับมันยิงกูเหลือเลยแล้วมันก็ต่อระเบิดกูตายห่า
โคตรเกลียดปืนระเบิดเลยเฮียดูดิกูกากลงเยอะเลยเฮีย
พอขายปุ๊บแม่งก็อะไรวะแม่งก็มีกันว่อนอ่ะเออต้องฆ่าไอ้เหี้ยสุเนอาชาโอ้โหคุณเบย์เขามาปุ๊บก็เก็บของตัว
ไม่จำเป็นหรอกครับกูฆ่าตอนไหนก็ได้ครับ
เนี่ย
สามตัวติดกูเอาหมดครับก็ไม่อยู่นู่นแล้วอ่ะตามมาเดี๋ยวข้างบนนี่หว่าระวังด้วย
อู้สงสารกูบ้างปืนกูไม่มีกล้องสัตว์
เอาเหรอโทรศัพท์ไม่มีกล้องว่างั้น
ปืนกูไม่มีกล้อง ถ้าไม่มีกล้องมึงไปซื้อสามหนึ่งศูนย์เป็นใช้ป่ะครับ มันคิดทองแล้วกูอยากใช้บ้างนะ กูเย็ด
เจ็ด
กูว่าแตก
จักรแล้เปียกครับ
ด่านนี้เริ่มไม่ถนัดแล้วเริ่มถนัดรักวิวมากกว่าแล้วครับ ด่านนี้แม่งตื่นเต้นนะครับ
กูชอบด่านอะไรวะ ด่านรถไฟสตอมคิวหนุกดี
มันลุ้นด้วยใช่ไหมว่ารถไฟจะมาตอนไหน
ชน
ปุ๊บปุ๊บจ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 ุ๊บโอ้
เออ
จุ๊บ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  เอานะ
เจริญพรนะโยม
เออเก็บไม่ได้สัตว์ มึงแยกคู่ทำไมวะ
เที่ยงคืน
แยกคู่งี้มัน
เฮียกูยังไม่มีสันเออ มามันอยู่นู่นอ่ะเข้าไปเลยไม่ใช่เออนั่นแหละ มันอยู่ข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ในบ้านตัวหนึ่งไม่ใช่บ้านนี้นะไอ้นั่นน่ะ นั่นแหละยิงแม่งเลย แต่ปาไม่โดนหรอก
ก็ดักไว้ก่อนอ่ะทำไมวะ
หลังอะ หลัง ไม่ใช่เออนั่นแหละระวังด้วยสองทางอะไร ไหวใช่ปะแล้วก็ในบ้านอ่ะไม่ใช่บ้านนี้นะไม่ใช่บ้านนี้อีกบ้านนึงเออนั่นแหละ ไปบีแล้วมั้ง
อ้าวมาจากไหนวะเนี่ย
มันมีตายไปยังไงมันยิงปืนระเบิดมันก็ตาย ระวังมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ครับคนนี้ โอ้โหสี่ดาวเย็ดเค
กูเพิ่งเห็นในชีวิตนะเนี่ยสี่ดาว
เป็นเกียรติมากครับที่มา ตอนเราถ่ายแล้วจะเจอนะครับ
เห็นมากสุด เจอแล้วสี่ดาว
ต้องคำนับรับถือเขาไว้นะครับ
ไหนวะนี่ไงแพทเทิร์นโอเย่ใช้อาร์เอสาม ดูแล้วเหมือนจะเล่นโหดนะฮะเราจะตามติดตามเหมือนตูดมันแล้ว
คุณใช้มีดอะไรครับ คุกกี้ป่ะครับ
มี หมอครับ
คุกกี้หรือแฟรงค์เบสครับ
แฟงครับ
รวยเหรอ
โอ้ยกูซื้อตั้งนานแล้วครับสามสิบวันไม่กดใช้ครับเพิ่งใช้วันนี้เหมือนกันครับ
ดีนะคุณไม่ได้กดใช้ตอนนั้นนะครับ เพื่อ
เหมือนไม่จะโหดว่ะ
ก็ไม่ได้ค่ะเอ้ย
เที่ยงคืนสิบห้านาที
มันตามไปก่อกวนมึงทุกที่เลยไอ้เหี้ย
เห็นอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอวะไม่มี
บีบอยบีบอยบีบอยซีดาวซีดาวซีดาว
บีแม่งให้หมดอ่ะกดบอกบีแม่งอย่างเดียวอ่ะ มึงมึงมึงอย่าดักไอ้สัตว์
จริงๆสี่ดาวเล่นไปก็ทำไม่ได้เฮียกว่าจะอัพไปสัก ชาติหน้าตอนห้าโมงเฮีย
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เฮียอะไร ชนะ สีดาวแม่งโหดเกินเนี่ย มันฆ่าสักตัวยังวะ
ไม่ขาตัวไม่ตายตัว
ไหน จะทำอะไรของมันอะ
วิ่งเล่น
มันกูต้องมีเป้าหมายในชีวิตฆ่าสี่ดาวให้ได้
เอื้อสลับกันตายครับ โหยังโหดเลยเฮีย ไม่มีใครมาบีเลยเหรอครับ
ดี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  ดึง
ขอจะอัพคลิปในแต่ละอันนี่โหอนาจจิตนะครับ
ขนาดจิตนะ
ต้องมานั่งแปลงไฟล์นั่งยัดเน่ายัดนี่นั่งรอคลิปลงบาบาบาโหห่วยมาก
ว้าว ตายกันหากันหมดเบยเข้าไปเบ้าเข้าไปเบ้า
ไปดิมึงไปตายคนแรกเลยนะ เฮ้ยเครียดเกมอย่าค้าง เอ้า สักทางเหอะ
เอ เหลือบี
ฟัง
กูไม่ได้ยินเสียงก็เปิดสไลด์กับมึงเนี่ย
บี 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 เอ้ากูเหลือสามคนแล้วกูจะบอกทำไมวะ อุ้ย
อะไรวะ
ไอ้เชี่ยแม่ง
ก็อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอมอง
ทำไมสี่ดาวรู้สึกว่ามันไม่ได้ฆ่าใครเลยวะ เหมือนเข้ามาดูเฉยๆอะ มึงว่าปะ
มันเก่งปะ
กูมึงก็ดูมันฆ่า
ครับเค ก็ตามคุณแล้วเหรอ
ศูนย์ได้หนึ่งไอ้สตีมาทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยมึงเล่นเป็นปะเนี่ยพีวีฮะฮะ ไอ้เป็นยังเล่นในควาย
เชี่ยเล่นถ้าเล่นไม่ได้นี่กูว่าไม่น่าจะถึงสี่ดาวหรอกไอ้สัส ไอ้เหี้ยคิดดูสี่ดาวไม่มีแคนน่ะ
อยู่แล้วเหี้ยแล้วแต่มันจะเข้าเว้ย มันทำยิงยิงไอ้เหี้ยทำเก่งเหี้ยดีดาว เว้ยปั๊มเอาเปล่าเหี้ย มึงกูเคยเจอคนนี้แล้วนะแบทเทิลโอเย่ ตอนนั้นกูปั๊มใช่ป่ะแล้วกู ใช่ป่าวะคนนี้ป่าวะที่ปั๊มให้กู ชื่อเป็นคนคนเนี่ย เคยปั๊มอยู่ครั้งนึงเนี่ย เอ้ย แป๊บนึงเปิดเสียงพีวีก่อนไม่ได้ยิน เปิดไงวะ
กดรูปลำโพงเห็นนะตรง มุมขวาล่าง
แล้วพีวีอยู่ไหนวะ
กดมิกเซอร์อ่ะเออมึงก็หาว่า พี บี เดี๋ยวมึงก็ปรับได้
มาแล้วมาแล้วเสียง เสียงจะ ดังมาก จนเสียงเราอาจจะโดนกลบไป
แต่เสียงกูเบานะ
ก็เป็นได้
แต่ไม่เบามาก
เบาเลยบ้านบ้านมันเรียกเบาเลย เอาตะกูหูหนวกเลยเฮีย
เอาซะเลยนะ อ้าว ทางไหนวะ
เชี่ย ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
บีนั่นแหละตรงรถถังอะ ไม่ใช่รถถังนี่รถเชียร์รถรถ
เอ้ยค้างค่ะไอสัตว์
เฮ้ยพูดคำหยาบ
แม่ง
S Q S C S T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 
เดี๋ยว คนเดียวยิงแม่งอย่างนั้นแหละเออไม่โดนไม่โดนเนี่ย
T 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 T
แก้ดีครับ
T Oh, I wanna be.
เงียบๆครับเงียบๆเฮ้ย มันแก้โยกขึ้นนี้ได้เหรอ เออ เออ
อ่า
โคกโคกครับเฮ้ยขอเล่นอาร์คหน่อยดิ
มาดิ เล่นปืนที่ยังบอกก่อน
เล่นฟาร์มาครับ
ฟาร์มาหัวควายเอามา
จี้ใหญ่ใช้คิดมากกว่านะคิดมันนิ่งกว่าด้วย
เฮ้ยปืนหาย ไอ้ห่าเอ้ย
อ้าว
เอาไปเถอะเดี๋ยวกูเคลียร์เองเรื่องเนี้ย
ไม่ใช่ปืนระเบิดไม่ใช่เหรอ หมดแล้วเดี๋ยวมาขอปืนพกกูได้นะ
เออ
พกกากๆไงนะ
พกอะไรอ่ะ ไม่เอาไว้อ่ะปืนระเบิดดีละ กูยิงต่อได้กันเฉยๆอ่ะ เอาละครับนัดสุดท้ายแล้วนะครับมาเรามาดูกันว่า จะ
โอ้สี่ดาวตายคนแรกเลยโดนเควันฆ่าด้วย
แพ้หรือชนะ
น่าไปเก็บปืนดิ เนี่ย เอบีเจ็ดเนี่ย
ไหนวะ กูเก็บได้ที่ไหนกูไม่ได้ซื้อมา โอ้กูเรือเรือเออเลยไม่ซื้อมา
เฮ้ยอะไรแดงๆเมื่อกี้เห็นอยู่
เอากูก็เก็บมาตรง นี่ไงเจอละ ต้องหาคนที่ตายนี่ไงเจอละ เฮ้ย ไปช่วยอะไรมาข้างในอ่ะ
เอาไม่กล้าเว้ย
แต่ระวัง ซึนายะอ่าชนะแล้วครับตอนนี้ เอาละครับเราก็จะจบไปกับการ ชนะของ ปักไม้นะฮะ เอาเหี้ยแพ้แน่เลยสัตว์
ไอ้เชี่ย โหแม่งโผล่ปะวะมึงดูแม่งฆ่าดิ
พ่อเหี้ยเล็บเชีย
เออเรียบร้อย แก้แก้
แกเด้
แก้ ชนะวะ ชนะแล้วครับ เอาครับ จบกันไปแล้วกับการรับชมถ่ายทอดสด อ้าวเฮีย โอเคช่างมันครับ โอเคลารายการครับน้อง
โอเคครับ ต่อไป
ลาไงอ่ะ
เราขอลาไปก่อนครับสำหรับคลิป Point Blank คลิปที่สองนี่บาย
บ๊ายบาย